สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องบายฟ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ บายฟ้าตามซอย
จอมซ น
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นทายเกมผลไม้ใช่ไหมฟ้า
ใช่ค่ะ
จะมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกคือ
ฝรั่งแอปเปิ้ล
สอง อ่ะสองแอปเปิลก่อน
สองแอปเปิ้ล เอออะไร
สาม สามแตงโม
สามอะไร
สามแตงโม
สี่องุ่นนะคะห้ากล้วยหกชมพู่เจ็ดข้าวโพด
ค่ะ
ไม่หักขึ้นด้วยนะคะ
ทั้งหมดมีเจ็ดอย่างนะคะ
ค่ะ
อ่า ใครจะได้กินอะไรเรามา
วันนี้นะคะ นี่เราก็มีฉลากทั้งหมดเจ็ดชื่อเหมือนกันนะคะ
จ้า
ใครจะจับก่อนไปชื่อมา อย่างนี้ยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่าพี่เริ่มก่อนอ่ะคืออยากได้อะไร
อย่างนี้ยาวมากระเป๋า
นี่นะคะ
ทุกคนอย่าเพิ่งดูนะ
อ่าพี่ตีมจับได้ก่อน
จับหัว
ได้กินอะไร
อันนู้น
อ่า พี่ตีมได้กินองุ่นแล้วไฟฟ้า
เอาลูก มา
พี่ไปติพี่ไอติมกินองุ่นไปละ
กับแบบ พัดพัด อร่อยหลายคน
อ่าไฟฟ้า เอาอ่านให้น้อง อ่านให้น้อง จะได้อะไรลูก
กล้วย
ไอ้รู้ได้ไงอ่า
ฮะ ฮะ
ลองกินกล้ว
กล้วยเหรอ เอากล้ว
ย
ย
กล้วยปากกล้วย
อ้าวเอากล้วยไปกิน <laughs> บอกกล้วยให้น้องด้วย กินให้เพื่อนๆดูสิ จะหมดไหมเนี่ย
คิดว่าหนูจะชอบกินผลไม้
หมดไหม
ยัวยัวจ้า
อร่อยไหมโอเค
เดี๋ยวก็กินต่อ อร่อยไหมลูก ค่ะ
เราจับไปแล้วนะคะสองอย่าง
คนก่อนคนก่อนอ้าว
พี่ติมได้ของดี
เฮ้ยขอคนก่อน
เตรียมได้อะไรนะ
พี่ติมมาได้ของดีตลอดฉันได้ของแย่
อะไรอ่ะ
ได้อะไรลูก
ชมพู่
อ้าว พี่ตีมได้ชมพู่อีกแล้ว
ของดีตลอดอ่ะ
เหรอ
โอ้
พี่ตีมโชคดีใช่ไหม
ขอลองกินหน่อย
พี่ตีมชอบไอ้กินได้กินของชอบใช่ไหม จ้าอ่าคนคนก่อน
กี่อย่างค่ะ
อ่า ให้น้อง
อืมได้เลยนะ
ได้อะไรลูก
อย่าเพิ่งแอบดู ข้าวโพ
อ้า
ดข้าวโพ
ว ข้าวโพ
ขอโปรด
ด
ด
ฉัน
ของโปรดอยู่แล้ว
อ้าวไม่พูดยั่วๆแล้วเหรอ
ยั่วละ
อร่อยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ไปค่ะ
อุ้ยขอให้ฝรั่งเถอะอย่าให้ฝรั่งไฟฟ้า
นี่จะได้อะไร ไหนดูสิ แอปเปิ้ล
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
อ่า พี่ทีมได้แอปเปิ้ล อุ้ย
อืมโอ้โห
อร่อยไหม ต่อไป
ไม่ใช่มือ
ทำตลกเลยน้องไฟฟ้า อ้าว ว้าว ดูสิ โอ้ พี่ทีม
แตงโม
แตงโมอ้าวของโปรดไฟฟ้าเลยแตงโม
มองไม่เห็นแตงโมอ่ะพี่แก
อ้าวมองไม่เห็น
พี่ขอเก็บฉลากก่อนนะคะ
อ่ะกินให้เพื่อนเพื่อนดู
เพราะว่ามันหล่นตาย
เพื่อนเพื่อนดูดิอ่ะกินเยอะๆเลยลูกกินเยอะๆอร่อยไหมคะอ่าหยิบขึ้นมาพี่ติมเหลือกี่ชิ้น
มันน่าจะเย็นมากเลยค่ะทุกคน
จ้ะ
รู้ได้ไงว่าเย็น
เหลืออยู่
อืม
เหลือกี่อย่างลูก
อย่างเดียว
อย่างเดียวใช่ไหมอ่าเป็นอะไรอ่ะ
เย้
ได้อะไรพี่ติมได้อะไร
อืมฝรั่ง
เอาฝรั่งของชอบ
ขอถือเลยนะคะ
โอ้โหดอกนี้เลยเหรอ
โอ้โห ของโปรดจ้าเอาไปฟ้ากินต่อกินในนี่ลูกกินไหนไหนชมพู่เหรอคะกินให้เพื่อนเพื่อนดูดิกินเพื่อนเพื่อนดู
ดูด้วยจ้า
อืมอืมค่ะ อร่อยกัน
เหมือนแตงโมเลยทีนี้อ่ะ
จ้ะ อร่อยกันเลยจ้ะฝากช่องด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะกดช่อง
บายฟ้าจอมซน
เย้
ค่ะสวัสดีค่ะ